นี่นะครับทุกคนพี่เล็กก็จะพาทุกคนไปดูสวนลอยฟ้านะครับสวนลอยฟ้าสไตล์ญี่ปุ่นนะก็จะอยู่บริเวณชั้น 4 ของโรงแรมนี้นะครับ นะก็จะมีสนามไดรฟ์กอล์ฟแบบนี้นะฮะ นี่เลยเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับแต่ก็คือได้บรรยากาศมากนะเพราะว่าอยู่บริเวณชั้น 4 ของคอนโดนะครับก็คือจะเป็นล็อบบี้สำหรับ การทำกิจกรรมมีฟิตเนสนะแล้วก็มีห้องรับรองมีออนเซ็นนะครับแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นของเด็กนะเป็นห้องเด็กเล่นของเด็กนะก็จะอยู่ข้างในนั้นก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แช่ออนเซ็นนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นห้องเหมือนกับว่าห้องรับรองนะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะ สวยมากๆเลยครับผม ก็เป็นอยู่บริเวณชั้น 4ฮะเป็นสวนลอยฟ้านะครับก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับก็คือจัดสรรปันส่วนได้แบบ perfect มากๆเลย นะฮะ perfect มากๆเลย ประมาณนี้ครับผม นี่เลยนะครับก็จะเป็น บริเวณสวนหย่อมมีที่ให้ คนนั่งพักผ่อนตรงนี้ นะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าตกแต่งแบบครบ นะฮะตกแต่งแบบครบ นะได้บรรยากาศ feel good อีกแล้วครับท่าน <laughs> ได้บรรยากาศ feel good นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหลิวสวยมากๆนะครับทุกคนนะ ถ้ามีต้นหลิวแบบนี้ก็จะนึกถึงไม่เมืองจีนก็ ญี่ปุ่นเนาะอันนี้ เป็นภาพนะฮะเพื่อสร้างบรรยากาศสวยครับทุกคนสวยสวยสวยเดี๋ยวเราไปดูตรงสระว่ายน้ำกันนะฮะว่า สระว่ายน้ำเนี่ยวิวจะดีแค่ไหนนะครับ นะก็จะอยู่ชั้นเดียวกันเป็นชั้นกิจกรรมฟิตเนสนะครับผ่อนคลาย นะ นี่ครับทุกคนก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นห้องออนเซ็น ห้องออนเซ็นนะครับเปิดประมาณ5 ทุ่มเปิดประมาณ5 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มนะครับผมนะ นี่จะเป็นห้องเด็กเล่นของเด็ก นะ เปิดช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ นี่เลย โอ้โห นี่คือสระว่ายน้ำนะครับทุกคน สระว่ายน้ำนะครับผมนะก็จะเห็น เป็นวิวแบบนี้เลยนะครับนะโอ้โห ตัดกับขอบทะเลเลยครับผม ตัดขอบทะเลเลย นะ นี่เลยถ้าหากเราจะลงเล่นน้ำเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ วิวจะเห็นเป็นเหมือนเราอยู่เขาใหญ่ <laughs> มีภูเขาด้วยเหมือนเราอยู่เขาใหญ่เหมือนเราไปเช่าบ้านของพูลวิลล่านะในโครงการพูลวิลล่าเพื่อพักผ่อนที่เขาใหญ่นะก็เป็นอีก feel หนึ่งที่เห็นภูเขาถูกไหมแต่หันมาอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็น feel ทะเลนะเป็นวิวของทะเลนะก็จะได้ feel แบบเราอยู่ในทะเลอยู่ที่ทะเลอะไรประมาณนี้นะเห็นไหมครับผมนะ ตัดเส้นขอบฟ้าสวยมากๆเลยนะครับผมนะต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้มาก็คือประทับใจนะครับ นี่เลยตรงนั้นจะเป็นสะพานแดงนะครับก็เป็น signature ของที่นี่นะฮะ ที่เห็นหลังคานั้นจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทางโรงแรมเนี่ยเขากำลัง สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับผมนะ นี่เลยแต่ว่ายังทำไม่เสร็จสมบูรณ์ นะครับก็พอลงจากโรงแรมก็จะมีทางเดินไปที่สะพานแดงนะครับ นี่เลยนะฮะ Yuu Residence เนี่ยเป็น คอนโดนะครับผมนะแต่ว่า เป็นคอนโดกึ่งโรงแรมนะก็คือ ถ้าใครซื้อห้องเขาก็ขายนะฮะใคร ซื้อห้องเอาไว้แล้วก็เหมือนกับแบบว่าฝากไว้กับโครงการอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้นะเหมือนคล้ายๆกับแบบว่า ซื้อคอนโดไว้แต่ว่าฝากไว้กับโครงการเพื่อให้ คนสามารถเข้ามาพักเข้ามาเช่าได้อะไรประมาณนี้นะ นี่เลยสวยมากๆเลยครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับเป็น วิวแบบพาโนรามานะครับนี่เลย feel ก็ประมาณแบบ คือแบบ เหมือนเราไป เขาใหญ่ที่มีบ้านเป็นแบบบ้านของ โครงการพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำนะแต่อันนี้คือเปลี่ยนจากเขาใหญ่เนี่ยมาเป็น ทะเลนะครับก็จะออกประมาณนั้นนะก็มีสระว่ายน้ำแต่ว่าเปลี่ยนจาก วิวเขามาเป็นวิวทะเล นะแต่ว่าที่นี่ก็มีเขานะที่นี่ก็มีเขานะครับผมนะ นี่นะครับก็จะเป็น feel แบบประมาณว่าเขาใหญ่ <laughs> ประมาณเขาใหญ่มีสระว่ายน้ำนะ พอถัดมาด้านนี้ก็จะเป็น feel แบบทะเลนะครับผมนะก็คือได้2เวอร์ชั่นเลย <laughs> เวอร์ชั่นเขาและเวอร์ชั่นทะเลนะครับนะต้องบอกเลยว่าที่นี่แบบครบ <laughs> ครบมากครับทุกคนครบมากเลยนะ ถ้าใครมาก็แนะนำเลยนะครับผมนะ Yuu residence ดีมากนะ เจ้าหน้าที่ก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้คอนโดอื่น <laughs> อันนี้คอนโดอื่นนะ เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักทุกคนนะครับผมนะก็ บริการดีนะ นี่นะครับ วิวเขาวิวเขาครับผม เซตนี้ก็จะเป็นของน้องกัปตันครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวผัดซอสนะ แล้วก็จะมีไข่ เจียวแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ เหมือนคล้ายๆไข่ข้นนะ แล้วก็เป็นไก่แบบนี้ฮะ คล้ายๆเป็น ไก่ทอดแต่ว่าเป็น ราดซอสเทริยากิอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีผักต้มสำหรับเด็กมีไส้กรอกนะฮะ คือ work มาก work มากนะครับนะ
เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
เซตนี้เป็นของเอมมี่ครับ
กัปตันอ่ะ
ไอ้กอง
กลัวเสื้อเลอะทำไงอ่ะ
ไม่เอาผ้าหนูก็ได้
ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนนะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ
เอาทิชชู่
น้องน้ำตังนี่เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า <laughs> แต่ตอนนี้เละไปแล้ว <laughs> เละไปแล้ว วางปุ๊บจกเลย
นั่นแหละเพราะไม่งั้น
ก็ปีละครั้งครับทุกคน ก็สำหรับปีใหม่นะครับผมนะปีนี้เราก็มีทริปแบบนี้นะครับ ปีละครั้งนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเที่ยวทั่วไปก็อาจจะแบบว่ามี
นี่เอาจานนี้ไป
ไปที่อื่นบ้างนะแต่ว่าสำหรับปีใหม่เนี่ยเราคิดว่าถ้าเรามา อยู่แบบนี้น่าจะโอเคกว่า
Lekky story channel นะครับผมนะ